OPEN HOUSE เมาท์กันหน่อยวันนี้อยู่กับพลอยรัญดภานะคะ ตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ร้านอาหารสุดพรีเมียม ดูจากร้าน แล้วก็แต่งตัวมาก็พรีเมียมนิดนึง อยู่ที่ร้าน Lawry's The Prime Rib Thailand ค่ะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นตำนานกว่า แปดสิบ ปีเลย แต่ตอนนี้ค่ะเขาเปิดสาขาที่ไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพามาคุยกับเจ้าของร้านนี้กัน ตามไปดูกันค่ะ คุณหลวงเจ้าค่ะ
หวัสดีจ้าโอ้เมียจ๋า
สวัสดีค่ะพี่ฟุ
สวัสดีค่ะ
กพี่ฟุกนะคะ เป็นเจ้าของร้านนี้นะคะ ขอให้พี่ฟุกพูดชื่อร้านอีกทีหนึ่งเพราะสำเนียงพลอยอาจจะไม่ได้
ครับ จริงๆแล้วเราชื่อ Lawry's The Prime Rib แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอเมริกันเขาจะเรียกว่า
อืม
Lawry
ราวรี
ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เรียก Lawry นะเพราะผมรู้สึกมันลาวตรงไหนในเมื่อมัน
อ่า
L A W
อ่าอ่าอ่า
เออก็คือ Lawry's
ลอ รี่
Lawry's The Prime Rib ครับ เปิดมาแล้ว แปดสิบ กว่าปี เป็นร้าน Prime Rib ร้านแรก ๆ ในโลก เป็นร้านที่มีเอกลักษณ์ หรือมี story ว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรเป็นอย่างแรกอย่างแรกบ้าง ซึ่งที่เนี่ยก็เป็นร้านแรกในโลกที่ให้กำเนิดคำว่าเอา
อ่า
starter มากินก่อน main
อื
นี่คือสมัยก่อน
ม
แปดสิบห้า ปีที่แล้ว
อันนี้จุดเริ่มต้นเลยเหรอ
ร้านนี้เป็นร้านแรกเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยมันต้องเป็น star of the show คือหมายถึงเป็น
อ่าอ่า
main course เอามาก่อนแล้วมากินของที่หลังไม่ได้
อืมเจ๋งอ่ะ
เออ มันมี story เยอะ
เออมี story เยอะ
ร้านเก่าแก่
เห็นนี่นะคะ ได้ข่าวมาว่าแพงมาก
ที่อเมริกาเขาเรียกว่า Cadillac of Carts หรือว่าคนไทยเราเรียกว่า Rolls Royce แล้วกัน เพราะว่า Cadillac ไม่เป็นที่รู้จัก
โรสลอย
ที่มันใช้ Cadillac หรือ Rolls Royce of Cart เนี่ย เพราะว่ามันใช้ handmade aluminum สี่ เดือนถึงจะเสร็จ เจ้าที่ทำเจ้านี้ก็คือเจ้าเดียวกันกับที่ทำคันแรกเมื่อ แปดสิบห้า ปีที่แล้ว แล้วคันนั้นยังใช้ได้อยู่เปลี่ยนยางไป
อ๋อเหรอ
สอง รอบ
โอ้แสดงว่าอดทนแบบ
เหมือนรถเหมือนรถ มันก็ต้องอดทนมากแหละ มันมัน
เออแข็งแกร่ง
หนักหนักประมาณ สองถึงสามร้อย โลรู้สึก
ประมาณกี่บาทพี่คันเนี้ย
อ่าสามล้าน
สามล้านในในในร้านที่มีกี่คัน
สามล้าน มีสาม คัน ต้องมี สาม คันเลยเพราะว่าตอนนี้เรา operate soft opening
ค่ะ
เราใช้ สอง คันเนี่ยยังยังแค่ยังหันให้ลูกค้าแทบจะไม่ทันเลย แล้วก็จริงๆ แล้วตรงเนี้ยข้างหลังอ่ะเมื่อเปิดร้านแล้วจะมีรูปครับ history ของร้านนี้ที่เปิดเมื่อไหร่โน่นนี่นั่นเรา
อ๋อแปะตรงนี้นี่นี่นี่
soft opening อยู่ยังไม่มีรูปยังมาไม่ถึง
วันนี้เพิ่งเปิดได้แปดวันเองแต่ขนาดยังไม่เปิดจริงจังนะ
เปิดได้แปด วัน
ก็คือคนจองมาเยอะมาก
ตอนนี้เต็มถึงสิ้นเดือนแล้ว แต่ว่าเราพยายามจำกัด reservation ครับ เพราะว่าถ้าคนเยอะไปพนักงานจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง
ค่ะ แต่ว่าที่นี่คือมีหลายโซนมาก
โซนจริงๆ แล้วมี outdoor ซึ่งยังไม่เปิด อันนี้จะเป็นธรรมชาติสุด คือหมายถึงว่ามันจะมีแค่พัดลม ตรงหน้าร้านเลย ตรงนี้จะมีแอร์ด้วยและพัดลมด้วย
อ๋อตรงนี้ก็มีอีกเหรอคะ
ใช่ ตรงนั้นประมาณ ยี่สิบ ที่ ตรงนี้ประมาณ สิบสอง ที่ถึง สิบหก ที่ แล้วก็ยังมีอีกตรงด้านด้านนู้นบาร์ซึ่งยังไม่เปิด เปิดเดือนหน้า
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งยี่สิบกว่าที่
ทั้งหมดทั้งร้านนี้คือร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนั่งได้แบบนั่งได้ประมาณนั้น
เยอะ แล้วทำไมพี่ฟุกถึงตัดสินใจเอาแฟรนไชส์ของร้านนี้มาเปิดที่นี่อะ
คือตั้งใจจะเปิดร้านอาหาร เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาร้านไหนที่มัน ไม่เจ๊งอย่างแรกไอเดียของแฟรนไชส์เนี่ยก็เป็นไอเดียที่ make sense เพราะว่ามันเป็นร้านที่ประสบความสำเร็จแล้ว
อืมอืมอืม ค่ะ
และเรารู้ format ประมาณหนึ่งแล้วว่ามันต้องประมาณนี้
อ่า
แล้วเขามีขยายไปทั่วโลกแปลว่าเขาต้องมีความเชี่ยวชาญในการที่จะให้
เยอะเลย อืม
license กับเรา แล้วก็มาช่วยเราเปิดในช่วงแรก
อืม
นั่นก็คือเหตุผลที่เลือก Lawry แล้วก็อีกอันหนึ่งคือประเทศไทยไม่มี Prime Rib คือมีแต่ในร้านที่ทำ Prime Rib ให้ แต่ไม่ใช่ร้าน
อืม
Prime Rib ดังนั้นก็เลย ไม่มีคู่แข่ง
อืมอืม
เราก็คิดว่าร้านนี้แหละ ใช่ที่สุด แล้วก็เมนูที่นอกเหนือจากที่เอาเขาเข้ามา
อืม
เมนูในเนี้ยเหมือนเดะ
เหมือนเดะแล้วมีอีก
เมนูอื่นๆที่เราคิดเองกับเชฟ พี่คิดเองกับเชฟ ก็เป็นเมนูพี่
อ๋อพี่พัฒนาเองด้วย
โอ้ในเมนูนี้คือทั้งหมดประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเมนูผม
โอ
กับเชฟ้ทำกันสองคน คิดกันเองกับ
อ่า
sous chef อีกคนหนึ่งก็คือ
วันนี้จะได้ชิมไหมคะ
ได้ชิมได้ชิมหมดเลย
โอเค อย่างร้านนี้เนี่ยก็มีทั้งพี่ฟุกแล้วก็พี่นาตาลีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ดูแลกันส่วนไหนบ้างคะ
จริงๆแล้วดูแลตามความถนัดผมอะดูแล kitchen เยอะสุด แต่ผมไม่เก่งเรื่องของหวาน น้องลีเรียนจบเราก็ลองเบลอของหวานมากับขนมปัง
อ่า
เขาก็เลยไปช่วย head chef ที่เป็นเชฟของหวานกับขนมปังอย่างขนมปังเราก็เลี้ยงยีสต์เองนะครับ
โซนของหวาน
เราจะแยกโซนทำอาหารหมด ไม่ว่าจะเป็นของร้อน หรือว่าโซนทำสเต็กก็แยกโซนทำของเย็น
อืม
โซนทำของหวานเป็นห้องแยกเลย เพื่อความสะอาด แล้วก็มี seafood bar
มีอีกโซนหนึ่งที่พี่ฟุกน่าจะแบบอยาก present มากที่สุด
คือ
โซนไวน์
ใช่ถูก
ใช่ไหม
จัดไป มาสู่จุดที่
โอ้โห
รวบรวมเอาความสุขของทุกคนมาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน นะฮะผมเรียกว่า Wine Tunnel เราทำพิเศษกว่าที่อื่นก็คือเรื่องอุณหภูมิของเราข้ามมาก็คือจะเห็นว่าพี่แก้วเยอะมาก
ค่ะ ใช่แก้วเยอะมาก
แล้วพี่ใช้แก้วแบบเกรดสูงมากที่สุดที่ทำได้แล้วในร้านอาหารเนี่ย
คือเอาจริงๆแก้วมันมีส่วนของการดื่มด้วย
มาก สำคัญมากคือแก้วหนาๆเนี่ยมันคนละ feeling กับแก้วบางๆรสหรือองศาที่เราเอาเข้าปากไปอะเวลามันหกไปองศาถ้าแก้วไม่ถูกชนิดมันก็จะโดนคนละส่วนของลิ้นนั่นหมายความว่าไวน์ที่มัน suppose ที่จะต้องโดนตรงลิ้นตรงกลางเพราะมันต่อมต่อมรับรสส่วนนี้อยู่ตรงนี้แต่ปรากฏว่ามันไปลงลึกหรือตื้นมันก็จะทำให้ไวน์นั้นอร่อยไม่เต็มที่อันนี้ก็คือเป็นเกรดไวน์
อืม
Grand Cru ครับไวน์แดงมันจะใหญ่หน่อยแล้วมันก็จะมีไวน์แดงปกติ แล้วก็จะมีสำหรับ Universal ก็คือไวน์ขาวไซส์นี้ขาวและ tasting ใหญ่มากไม่ดีเดี๋ยวออกเปรี้ยวมันจะต้องใช้อันเล็กคือ
หนูไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยอ่ะ
นี่คือแบบมันต้องมันต้องละเอียดมาก อันนี้คือเรื่องของ
ละเอียดมาก
การ test ไวน์มันสำคัญมาก เรื่องแก้วเป็นเรื่องสำคัญ และอันนี้คือ star of everything อันเนี้ยจะเป็นขวดละประมาณหมื่นหนึ่งจนถึง เจ็ดหมื่น กว่า
อันนี้เจ็ดหมื่นเนาะ
อันนี้เจ็ดหมื่นสำหรับไวน์อันเนี้ยพี่จะดูว่าในแต่ละ region และในแต่ละยี่ห้อหรือแบรนด์ของมัน อันไหนพร้อมดื่มที่สุดในปีไหนๆแล้วก็หาอันนั้นมาลงในนี้ คนก็สามารถมาทดลองชิมได้ พี่ก็จะเปลี่ยนอันนี้เรื่อยๆครับ สมมติว่าใบใบนี้มูลค่า สามร้อย บาท เติมเงิน เจ็ดพัน หนูสามารถเที่ยวได้ทั่วโลกในราคาต่ำกว่า เจ็ดพัน เป็นไวน์ตั้งแต่ขวดละหมื่นถึงแสนทั้งหมดเที่ยวได้ทั่วโลกต่ำกว่า
อ๋อ
เจ็ดพัน
กินกินไปหลายๆอันเออ
กินได้ทุกอันชะโงกทัวร์
เออ
ชะโงกทัวร์ เจ็ดพัน บาท แล้วก็เสียบบัตรลงไป ถ้าหนูเติมเงินใช่ไหม
อุ้ยเท่อะ
อันนี้คือเป็นบัตรของร้าน ถ้าเป็นของหนูมันจะขึ้นชื่อหนูเลย
อ๋อ กด
กดตรงนี้ อันนี้คือชิม
อันนี้เอาไว้ตรงนี้
เอาไปลองตรงนี้ แล้วหนูกดกดแรงๆหน่อย นั่นคือ สิบ มิลลิลิตรเป๊ะไม่มีพลาดเพราะ
อ่าสิบมิลลิลิตร
machine นี้ไม่มีพลาด ขวดที่ สามหมื่นกว่าบาทเราได้ชิมขวดละ
สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นแปดพัน ในราคา ห้าร้อย บาท อืมแต่ไวน์ by the glass ที่ สามร้อย กว่าบาทก็มีนะ ที่ได้เต็มๆอ่ะ
นี่อร่อยอ่ะ
วันนี้อยาก spend ไวน์ สามพัน แต่กินทิ้งกินขว้าง สามพัน ทั้งขวด กลับมากินแบบนิดๆหน่อยแต่ของดีเลยอ่ะ
อืม
บางคนอาจจะอยาก spend แบบนั้นมากกว่า และนี่เป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
ใครชิมแล้วแบบว่าฉันอยากกินขวดเลยอ่ะ
อ่า
ก็มี
อยู่ตรงนี้
ก็เป็นขวดทางนี้เลย
ใช่เดี๋ยวพี่ขอกดโค้ดก่อนดูรู้คนเดียวนะ
ไวน์หายอ่ะ
ไวน์หายตรงนี้รู้เลยว่าใคร นี่คือจะจัดไม่เสร็จเพราะว่าไม่มีที่ คืออันนี้ครับใส่ได้ประมาณ เจ็ดสิบกว่าขวด เจ็ดสิบกว่าขวด อันนี้ได้ประมาณ เจ็ดร้อยเอาเอาห้าถึงเจ็ดร้อยขวด
เยอะมาก
ซึ่งทั้งหมดจะเป็นได้ประมาณพัน ขวดแพงสุดของเราก็อันนี้อย่างนี้ อ่า เจ็ดหมื่นกว่าบาท
เจ็ดหมื่นโหอุณหภูมิเท่าไหร่คะพี่
อันนี้สิบสี่ จริงๆไวน์แดงต้องอุณหภูมิ
สี่
สิบห้าถึงสิบเก้า แต่ว่าประเทศไทยเรามันร้อนอะเอาอันนี้ออกไปวางระหว่าง
อืม
decant พอดีเป๊ะสิบห้า
แป๊บเดียวอืม
เลยสิบห้าถึงสิบเจ็ด แล้ว
งานแต่งพี่ฟุกอะไวน์อร่อยมาก
มีมีไวน์งานแต่งที่อยู่ในนี้ด้วย
คือแบบว่า
เพราะมันอร่อยได้ test ทุกขวดแล้วไวน์งานแต่งอยู่ในไวน์ by the glass แก้วละแค่ สี่ร้อยกว่าบาทขายอยู่
อร่อยค่ะมาชิมได้
หิวยัง
เอาจริงๆพลอยอะไม่กินข้าวตั้งแต่เช้า
พี่ก็ยังไม่ได้กิน
เพื่อที่จะมากิน <laughs> ใช่
วันนี้ สบายมากเดี๋ยวจัดให้เต็มที่เลย ตรงนี้คือบริเวณยืนขายหอย
เออหอยไหมจ้าหอยจ้า
หอยไหมจ๊ะ คือเราเอาหอยนางรมที่เป็นพันธุ์พรีเมียมนะครับจะเห็นราคาอยู่เนี่ยร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ
แล้วก็นานๆทีจะมีตัวพิเศษที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทมา อันนี้ก็คือแบบ shrimp cocktail อันนี้คือคาเวียร์ พี่ต้องการจะมีคาเวียร์บาร์ พี่จะมีคาเวียร์ทั้งหมด แปด ชนิด ตั้งแต่สามพันห้าร้อย
อืม
จนถึง แปดพัน กว่าบาท คือเป็นเกรดแบบอร่อยแล้วจนถึงแบบซุปเปอร์อร่อย แล้วก็ตัวนี้เป็น live lobster ครับ เพราะว่าเราอ่ะต้องการจะให้คนเห็นว่าร้านเราไม่ได้มีแค่เนื้อนะ คือหลายคนชอบบอกว่า Lawry's the Prime Rib ชื่อมันชื่อ Prime Rib
เออต้องเป็นเนื้ออย่างแน่นอน
แล้วเดี๋ยวมันไม่มีอะไรกินแน่เลย
อืม
เดินเข้ามา อ๋อ มีทุกอย่างเลยนี่หว่า อ่า อย่างนี้นี่คือคอนเซ็ปต์ lobster ก็เป็นๆสดๆ ทุกวัน
เขาบอกว่าคนที่เป็นมังสวิรัติก็มากินที่ร้านนี้ได้
ได้มี vegetarian ด้วยเมนู
อ๋อ
มีมีมีเป็นเซตเมนูให้กับ vegetarian ครับเผื่อสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ ไม่ทานเนื้อสัตว์เลยหมายถึงสักสักสัตว์เดียวในโลกนี้
อืม
อ่ะก็มีเหมือนกัน
แต่อยากเห็นหน้าตาอาหารแล้วค่ะพี่ฟุ๊ก
ไป งั้นเราไปกันเถอะ
ไปะแล้ววันนี้คุณหลวงจะแนะนำอะไรทองเกลียวเจ้าคะ
จริงๆ แล้วปกติเนี่ยนะครับเรามี สาม คอร์สด้วยกันเลยนะ มี Lawry Experience ซึ่งมีแค่ สอง คอร์ส แล้วก็มี
อืม
ห้า คอร์ส แล้วก็มี เจ็ด คอร์ส แต่ ห้า คอร์สกับ เจ็ด คอร์สตอนนี้เรายัง pre opening อยู่ก็เลยยังไม่เปิดเราก็เลยมีแค่
อืม
สอง คอร์ส แล้วก็สั่งของกินเล่นมาเพิ่มเติมแทนนะครับ
อ๋อ
จัดเต็มเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มกันด้วยคาเวียร์ก่อนเลย
โอเค
นะฮะ แล้วก็ oyster นะครับ ให้ลองสัก สามพัน ในในใน ห้าพัน ที่เรามี
ปกติอะไม่ทานแต่ว่าวันนี้จะ
จริงเหรอ
จะจะทาน
ไม่ทานเพราะอะไรอ่ะ
ก็ทานได้แต่ไม่ได้ชอบ
ปกติพี่ก็ไม่ชอบถ้าไม่อร่อยอ่า
อ๋อ
มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ พี่อยากจะเสิร์ฟคาเวียร์ให้ไม่เหมือนที่อื่น คืออยากจะเสิร์ฟกับ potato chips ด้วย อยากจะให้มันมีความเขาเรียกอะไรนะ กระแดะน้อยลง
ปกติเขาทานกับอะไรนะคะพี่
กับ blini กับ blini blini แบบนี้
บลีนี่
blini คือแบบคลาสสิก the way to eat it with แล้วก็บางคนก็กินกับ
อื ม
toast แข็งๆ ที่ว่ามันกระด้างคอ และคาเวียร์ที่อร่อยที่สุดคือคาเวียร์ที่เย็นที่สุด มันต้องประมาณ
อืม
สอง องศาแล้วมันจะเย็นเจี๊ยบ เม็ดมันจะสวย แล้วมันจะพอดี แล้วมันจะแบบเขาเรียกอะไรมันจะเต่ง
อืมอืม
อืม เนาะเข้าใจ feel เนาะแต่อันนี้
อร่อย
กินแบบที่พี่อยากให้กิน ให้มันสนุกขึ้น ให้มันวัยรุ่นขึ้น ให้มันแบบไม่ classy จนเกินไปแล้วรู้สึกว่ามันแพงไปอะให้มันรู้สึกสนุกนะพี่รู้สึกว่ามัน พี่อยากให้มัน less less pretentious คำเนี้ย
อืม คนละ feel เลย
คนละ feel เลย อันนี้มันหรูผู้ดีผู้ดีใช่ป่ะ
อืม อืม
แล้วพี่รู้สึกว่าบางทีมันไม่อยากผู้ดีขนาดนั้นนะอยากสนุกอะ
อันนี้นวลนวลอันนี้จะแบบอืม
วัยรุ่นวัยรุ่น
จริง
อันนี้คือตัวที่ชอบสุดก่อนนะ
อืม
อ่ะแล้ววิธีกินของพี่คือพี่ตักงี้ แล้วพี่ก็ซดนิดนิดซดนิดนิด อืม อืม
คือแบบเอาจริงๆนะ
ซดนิดนิดไม่ต้องหมดนะ
พี่เป็นคนมีวิธีการกินแต่ละอย่างคือแบบ detail สุดๆอ่ะ
เออมันถึงอร่อยไงมันต้องมันต้องสุด แล้วก็ซับด้วยแชมเปญ มันจะมีความ plump ในเนื้อที่ไม่ใช่แฟบ เนื้อมันจะมีแบบความหนา อันนี้คือของโปรดพี่ แต่ทุกอันอร่อยหมด เพราะว่าลองแล้วว่าอร่อย ดังนั้นดูอาจจะชอบอันอื่นมากกว่านี้ก็ได้
เออหนูเคยกินแล้วแบบรู้สึกว่าทะเลมันซัดเข้าปากอ่ะ
อ่ะอันนี้ไม่มี อันนี้ทะเลฝรั่งเศส ทะเลไอร์แลนด์ ทะเลไฮโซฮะ
อืมกินแล้วสดชื่นจริงนะ
อืมอันนี้ก็อร่อยเลย วันนี้อันนี้อร่อยกว่า
อืม
ใช่ไหมอร่อยแบบอื วันนี้อร่อยมาก
<laughs>
โอเค วันนี้กลายเป็นของของโปรดใหม่ เนี่ยเป็นเป็นปัญหาของอะไรรู้ป่ะ ของร้านอาหาร เพราะว่า
ใช่ไหมคะ
everything มันคือออร์แกนิก
วัตถุดิบอะเนาะ
ใช่ ดังนั้นก็อันนี้คือธรรมชาติครับ เป็นข้อดีเราจะได้รู้ว่าแต่ละวันไม่เหมือนกันเห็นไหม
<laughs>
กินเป็นโหลยังได้เลยเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ผมชอบอันนี้
อันนี้เป็นชูโทโร่แล้วก็อากามิผสมกัน แล้วก็คาเวียร์อันเนี้ย
ชอบนี้มาก
เป็นซอสที่จะออกแบบมีความ Asian หน่อย มันจะเป็น ginger soy ลองชิมดู
อืม เขาเรียกว่าสิ่งใหม่งานใหม่
อืม
อืม
สดชื่นไหมเราใช้ซาชิมิเกรดมาทำอร่อย
อร่อยมาก
ระหว่างน้องเขาจะเอาสลัดมาให้เนี่ย อันนี้คือ
ค่ะ
sourdough ที่เราเลี้ยงยีสต์เองที่บอกอุ่นร้อนอ่ามันต้องอย่างนี้ แล้วก็ข้างบนมันต้องมีเสียงแบบเนี้ย
เผ็ด
แครกนิดนึง มันถึงจะเป็น sourdough ที่ถูกต้อง
อืม
เนาะ
อร่อยมากมันไม่ได้เป็นกลิ่นเนยขนาดนั้นอะ
มันเป็นเนยเดียวที่ใช้คนละวิธีกับทุกอันในท้องตลาด
เนย เหรอคะ
อ่า ลอรี่ทำอย่างนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามแปด ครับ น้ำสลัดเนี่ยก็คือไม่ได้เปลี่ยนสูตรเลย เป็นน้ำสลัดของเขาเลย
รอ
Original Spinning Salad คือเขาต้องการให้มาดินเนอร์เนี่ยมันเหมือนกันมาดูโชว์หมายความว่าเราอ่ะกินใกล้กับ kitchen ที่สุดแล้ว แล้วจะสังเกตใช่แล้วจะเห็นว่าเขาจะเสิร์ฟด้วย
ได้ประสบการณ์ด้วยนะ
cold fork แล้วก็ cold plate ทั้งจานและส้อมจะเป็นอุณหภูมิเย็น เพื่อให้สลัดเราอ่ะคงความเย็นและกรอบ
จริง
อันนี้คือคอนเซปต์ของลอรี่นะไม่เกี่ยวกับพี่ แต่ว่าเนี่ยคือเราต้องพยายามรักษามาตรฐานของเขา ถ้าน้ำสลัดไม่พอขอน้องได้นะ คือเราจะพยายามให้มันไม่ overdress มี spinach มี lettuce มี iceberg อะไรเงี้ยครับ มันก็จะแบบ เป็นสูตรของอเมริกาเลย
อร่อยมาก
นะไม่กินผักเนี่ย
อืม
ไม่กินหอยด้วย
ใช่
กินครบทุกอย่างเลยวันนี้
กินได้หมดเลยอ่ะ
เออเห็นไหม
เวลาไปกินที่อื่นนี่แย่แล้วนะ
มันต้องอร่อยเพราะอะไรวะเพราะพี่มาเกือบทุกวัน เพราะถ้ามันไม่อร่อยพี่อยู่ไม่ได้ไงคนอื่นอ่ะที่บอกว่ามาครั้งหนึ่งแล้วถ้าสมมติเจอประสบการณ์ไม่อร่อยคุณมาครั้งเดียวคุณไม่มาได้ใช่ไหมผมต้องมาทุกวันดังนั้นถ้าไม่อร่อยสำหรับผมอ่ะคือแย่ละทุกเมนูพี่ก็ต้องสั่งสลับเพื่อเทสว่าเป็นยังไง
ใช่
ส่วนนี้ครับ crab cake ดูเนื้อก่อนนะไม่ใช่ปูจ๋านะ มีแต่เนื้อ
ดูปูดิ
คือ ไม่มีอย่างอื่นเลยปูล้วน
อืม
นี่คือตั้งใจเลยซอสนี่คือ สูตรจากอเมริกาเป๊ะอันนี้ก็สูตรจากอเมริกาเป๊ะเพียงแต่ว่าของเราอะลดไซส์และเราใช้วิธีทอดคนละแบบเพราะของเขาอะจะมีความเป็นน้ำมันอยู่ข้างบนนิดนึงของพี่มันจะแห้งๆนะ ไม่ชอบให้มันอ้วน
อืม
เนาะ
อร่อย
อร่อยเนาะอันนี้อร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยตั้งแต่กินมา
ซีฟู้ดเยอะเนาะของพี่ไม่แต่ซีฟู้ด สิ่งเดียวที่ที่ร้านพี่ยังไม่มีคือหมูนะ
แล้วพี่คิดว่าอนาคตจะมีหมูไหมคะ
พี่มีแฮมนะครับ ที่จะต้องมีอยู่ในบาร์เมนูก็คือเป็นแบบพวก
อ๋อ
Iberico ham หั่นสดๆอ่าแล้วก็
อืม
เอ่อพวก cold cut มีตอนที่ search ทำร้านครั้งแรกนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยคือมาเลเซีย แล้วเขาไม่กินหมูพี่ก็เลยไม่มีหมูในเมนูเลยเพราะคิดว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาจะได้แบบไม่ต้องมีปัญหาเรื่องฮาลาล
อ๋อ อื ม อืม
แล้วเราก็มีซีซ่าสลัดเอ่อซึ่งมีเบคอนใส่แต่เราก็แยก
จะเอาไม่เอาก็ได้
แล้วเราก็โรยทีหลังด้วยไม่คลุกไม่คลุกในหม้อเราคำนวณถึงคนที่ไม่ไม่ทานเนื้อหมูจะได้ไม่ต้องมีกังวลอันนี้คือที่บอกหนูว่ามันคือ
อืม อ่า ค่ะ เอาเนื้อ
ใช่ เอ ห้า อันนี้คือสำหรับไซส์คนเดียวนะไม่ใช่ไซส์สำหรับที่ปกติปกติจะเสิร์ฟเป็นสองชิ้น แล้วก็พี่ก็จะเพิ่มความกระแดะมีได้สองแบบแบบปกติ
ยังไง
กับแบบที่ใส่คาเวียร์ ซึ่งเราก็จะใส่คาเวียร์ประมาณนี้แหละอย่างนี้แล้วเราก็วางอยู่ข้างบนอุ้ยตายแล้วหล่นเฮ้ยเราต้องมีสองอันจับถึงจะได้อย่างนี้เออนั่นแหละประมาณนี้แหละ
สมมติ
สมมติว่ามันสวยงาม
โอเค
อ่าดูงี้ให้เชฟมาทำให้ดีกว่า เสียลุกหมด
เอาจริงดูยังไม่รู้เลยว่าเป็นเนื้อแต่ว่า
มันเหมือนทูน่าจริงกินแล้วเหมือนทูน่าเหมือนกินปลาเนื้อดิบอยู่นะเนี่ย คุณครูว่านะ
อร่อยค่ะ
อันนี้เป็น เอ ห้า consommé ครับ
อ๋อนี่ไงมีเนื้ออยู่ในนี้เมื่อกี้หนูให้ดู
แล้วก็มีคาเวียร์ด้วยแล้วเราก็ผสมสต๊อกไก่ด้วยเพราะว่าเนื้ออย่างเดียวไม่อร่อยก็จะเป็นซุปสไตล์
อ๋อ
light ๆที่ กินแล้วแบบ เรียกเรียกเรียกอะไรนะเรียกน้ำย่อยสำหรับคอร์สต่อไปหรือล้างล้าง palate
อืม
คือต้องการให้เคลียร์ ไม่
อร่อย
ไม่ต้องการให้
เบา
ใช่ไม่ต้องการให้อิ่ม นี่คือคอนเซปต์ของจานนี้สำหรับคนไม่กินเนื้อเนี่ยเราจะเสิร์ฟเป็นมี lobster สองแบบแล้วก็มีเป็น lamb
ๆอ่า
หรือเป็นปลาปลาเราใช้ฮามาจิที่เป็นซาชิมิ
ค่ะ อืมอันนี้คือ main ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ half lobster caviar beurre blanc sauce
มีคาเวียร์อีกแล้ว
ใช่นี่นะครับ ดึงอยู่เลย
อันนี้ผักอะไรคะพี่
เอ่อผักโขมผักโขมที่ไม่โขมคิดมีเราก็มีนะที่เนี่ย
อืม อร่อย
อืม
ซอสอร่อยมากเลยค่ะ
เนาะกรึบเลยอะแล้ว lobster คือ
อืม lobster คือแบบ
มันดึงอะ
ใช่ดึงเนื้อดี
เอาเป็น cut ไหนดีครับไซส์ไหนดีอิ่มหิวแค่ไหน
ไม่เริ่มจะอิ่มแล้วพี่
ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นไซส์ไหนดีนะ Bangkok ไหมเอา Bangkok cut คือหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมปกติเราเสิร์ฟหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม
อ๋อ
ถ้าหนูอิ่มก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้
ได้ค่ะ
medium rare หรือ medium
มีเดียมค่ะ
medium หน่อยเอา mashed potato แล้วก็ cream corn กับ spinach ลองสองอย่างเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ เอ เอ
อืม
Prime rib ที่ถูกต้อง
อร่อยมากปกติพลอยแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยกินเนื้ออะค่ะแต่พอมากินนี้คือมันไม่มีกลิ่น
อืมใช่
อืม
ยู เอส ไม่มีกลิ่น
เนื้อคือแบบไม่เหนียว
อืม
พอดีอ่ะ น้ำซอสอร่อยมาก
อันนี้คือสิ่งที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก ข้าวโพดข้างงานวัด อยู่ใต้
อื ม
department store
อร่อยมาก
อร่อยมาก
หอมหวาน
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยเราทำเป็นจะไปกินที่ไหนก็อร่อย ดังนั้นเราได้เปรียบอันนี้ มันกินกับเกรวี่เนื้อกินกับออจูมันคนละอันกันนะครับ
โอเค โอ้โหเนื้อเนียนสุด
ในในวันนี้ได้แล้ว
เนียนแบบ ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะกลืนได้เลยอ่ะ
ใช่
จริงๆ เฮ้ยผมไม่เคยเจอแบบมันบดที่มันเนียนขนาดนี้เลยพี่ นี่คือเนียนมากเชื่อเราว่าแบบ
มันต้องใช้ นี่
แปดสิบกว่าปีที่เขาอยู่มา
มันอยู่มันได้ไง
ใช่
ใช่มันอร่อยมานานแล้วมันตอก
อืม
วันนี้ด็อกเชียอร่อยเว้ยปกติไม่เคยกินเลย ดีใจจังเลยนี่ทำมาตั้งแปดวันด็อกเชียยังไม่อร่อยเลยวันนี้อร่อย
อันเนี้ยเหรอ
อืมปกติมันไม่อร่อยอะ
มันต้องกินกับตรงไหนอ่ะ
จิ้มกับออจูครับ ปกติพี่ไม่รู้กินทำไมเป็นสิ่งที่คนเขาชอบกันมากเลย
เฮ้ยอร่อย
มันเป็นของที่คู่กัน มันเหมือน ข้าวเหนียวมะม่วงแต่พี่กินมะม่วงอร่อยแล้วพี่ก็เลยไม่รู้กินข้าวเหนียวทำไมอันเนี้ยมันเป็นข้าวเหนียวที่วันนี้อร่อย
คือจริงๆมันอธิบายไม่ถูกว่ามันแบบเป็นรสชาติยังไงอ่ะ คือมันต้องลองมากินแต่รู้สึกว่ามันเป็นการผสมผสานที่มันลงตัวทุกอย่าง
มันมันมันคิดมาแล้ว
เออ
เป็นร้อยปีแล้วอันเนี้ย
แล้วมันอร่อย
อันนี้เป็น Bangkok Signature Cheesecake นะครับ สูตรของเราเอง ไม่มีที่ไหน
ของโปรดเลยเคยชิมแล้วนะคะชีสเค้กที่ในโซเชียลตอนนี้เขาบอกว่า อร่อยมากอร่อยแบบตายไปเลยอ่ะ
อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง Best of both world
อืม
ใช่ไหมอันอันเนี้ย
อร่อยมากพี่
ใช่ อันนี้มันอร่อยจริงว่ะ กินทุกวัน
อร่อยจริง
ผมกินทุกวัน เป็นเมนูที่กินทุกวัน
ๆเป็นชีสเค้กที่แบบเนื้อเนียนแบบเนียนมาก
มีลูกค้าซื้อกลับบ้าน
ของหวานของพี่มีหลายมีหลายเมนูใช่ไหมคะ
มีสี่อันครับ
มีอะไรบ้างคะ
มีอันนี้มีช็อกโกแลตลาวาแล้วก็ Häagen-Dazs ไอศครีม
อืม
ทีรามิสุมีทีรามิสุอีกแบบหนึ่งที่มีวันละสามชิ้น ก็คือเป็น decaf ทีรามิสุเผื่อคนไม่กิน จะได้นอนได้
อ๋อ
แล้วก็มี Banana Foster ที่ทำ table side ซึ่งอันนี้จะเป็นเฉพาะแบบคนที่รู้ เพราะตอนนี้เอาลงออกจากเมนูมันใช้เวลานาน
อืม
ต้องมาทำสดต่อหน้าโต๊ะ แล้วบางที table turn ไม่ทัน ลูกค้าเยอะแล้วมัน ออกไม่ได้ แต่ถ้าคนที่รู้ก็สั่งได้
อ๋อ
อย่ารู้
เอาจริงๆอร่อยทั้งของคาวของหวาน
ใช่ใช่
อร่อยมากเลยอะคนอยากมาทานแบบพลอยบ้างนี้คือต้องจองยังไงบ้างคะพี่ฟุก
ใช่ อืม จริงๆจองง่ายสุดก็คือผ่านเว็บไซต์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท ลอรีส์ไทยแลนด์ ดอท คอม
ค่ะ
นะครับก็เข้าไปจองปกติ
ต้องจองเนาะถ้า
ชำระเงินจองดีกว่า เราเปิดทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ แล้วก็ เสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการก็คือเปิด สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนเลย
อืม
ไม่มีวันไม่มีเวลาหยุดด้วย เปิดทั้งวันเลย
มาได้อยู่ที่ไหนคะพี่ฟุก
อยู่ที่ เกสรอมรินทร์ชั้นสามอยู่เหนือหลุยส์วิตตองหนึ่งชั้นขึ้น
นั่งรถไฟฟ้ามาก็ง่ายมาก
ใช่ ก็มาได้จากชิดลมแล้วก็เดินมาทางซ้าย
ใช่ใช่
หรือจะมาสยามแล้วเดินมาทางอีกด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แค่นี้อยู่ตรงกลางให้อยู่ตรงแบบพระพรหมฮะใกล้ๆพระพรหม
อืม
ครับ
อิ่มเนาะพี่เนาะอิ่มอร่อยมากแต่ว่าขออยู่ต่ออีกนิดนึง
อิ่ม อ่าได้
พี่คาดหวังอะไรจากร้านนี้บ้าง
ผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะ ผมแค่อยากให้คนได้มากินอาหารอร่อยๆคือมันเป็นอาหารผมอะพูดตรงๆก็คืออาหารที่เราเลือกแล้วว่าร้านที่เราชอบ
happy อ่า
แล้วเราก็เลือกเมนูแล้วว่าเราเอาที่อันที่ชอบเท่านั้นด้วย
คัดมาแล้ว อืมอืม
แล้วเราก็เพิ่มเมนูที่เราคิดว่า น่าจะดีเข้าไป มันก็เลยเป็นเหมือนร้านที่เป็นร้านร้านเราจริงๆ
ค่ะ
แล้วเราก็แค่หวังว่าเอ่อ standard ที่เราพยายามเซตมันจะออกมาได้ดี เหมือนกันกับตอนที่เรา test ทุกวัน
ตามแบบว่า อืม
แล้วก็ออกมาแล้วก็ใน timing ที่ใช่ในจังหวะที่ใช่ในบรรยากาศที่ใช่และใน feeling ของคนที่กำลัง happy อยู่
ค่ะ
นั่นแหละแค่นั้นเลย
เอาจริงๆเพราะว่าคนแบบหลายๆคนเขาอาจจะไม่มีโอกาสไปทานที่อื่น
อ่า
ต่างประเทศอะไรนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็คือคนไทยก็สามารถทานได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่เมื่อเราคิดว่าเราเอ้ยเริ่มจะ
อืม
recover ทุนเรียบร้อยแล้วเราก็จะมองเป็นสาขาต่อไป
อืม อ่า
อาจจะไปต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยากำลังคิดอยู่ประมาณนั้น
อืม
อ่าแล้วจากนั้นก็คือไปหาร้านอื่นๆที่คิดว่าดีแล้วก็
เอามาใหม่
เมืองไทยยังไม่มีแล้วก็เอาเข้ามาใหม่
เออ
อันนั้นก็คืออ่าโปรเจกต์ต่อไปซึ่งก็น่าจะรอสักประมาณ หกเจ็ด เดือนเราน่าจะรู้แล้วว่า ทิศทางของร้านนี้มันจะเป็นเมื่อไหร่ดียังไงแค่ไหน
ค่ะ อืม
อะไรประมาณนี้
ถ้าพูดถึงเรื่องละครบ้าง
ครับ
รอยรักรอยบาป
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
แปลกดีเอาจริงนะไม่ได้คิดว่าอยากจะได้ละครพีเรียดแล้วเพราะรู้สึกว่าชอบได้ละครพีเรียด
อืม
บ่อยเหมือนกันแต่เพราะเป็นช่องเจ็ดนี่แหละก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องเล่นแหละเพราะว่าก็ได้โอกาสแล้วอะแล้วบทดีเอ่อ
อืม
cast ดีผู้กำกับดี ไม่มีเหตุผลที่ทำไมจะไม่ลอง
ค่ายละครนี้
ค่ายดีใช่ก็เลยลองแล้วก็ไม่ได้ผิดหวังแล้วก็งงด้วยว่าที่เคยได้ยินมาทั้งหมดช่องเจ็ดไม่เห็นเหมือนที่เคยได้ยินเลยของบางอย่างบางทีมันต้องเจอด้วยตัวเอง
อืม แล้วกระแสตอบรับจากบทคุณหลวงเนี่ย
ก็ดีนะจากข้างนอกจากข้างในบ้านก็ดีข้างในบ้านเขาก็แซวโอ๊ยจูบอะไรกันนักหนา
อืม <laughs>
จริง
เอาจริงๆมันคือเหมือนเดินเรื่องให้เร็วให้เห็นว่าเราเป็นอย่างนี้กันนะอย่างนี้เฉยๆเออ
เออ เออ ใช่พี่ว่าเป็นอย่างนั้น
มีแต่คนเขาพูดถึงพี่เรื่องแบบว่าต่อคิวนะ
อืม
คือแบบกระแสดีมากว่าคุณหลวงแบบยังดูหล่อดูแซบอยู่อยากอยากเป็นเมียคุณหลวงอีกคนนึง
อันนี้ต้องขอบคุณ ขอบคุณผู้กำกับเราที่หามุมให้เราได้โอเคที่สุด
แหม
ผู้กำกับเราเจ๋งจริงขอบคุณพี่หลุยนะครับขอบคุณพี่หน่อยด้วยไม่รู้ต้องย้อมอะไรไปเยอะแค่ไหนแต่ว่า ก็ออกมาดีขอบคุณครับ
พี่หล่ออยู่แล้วคนต่อคิวเพียบพอมาในเรื่องรอยรักรอยบาปรุ่นลูกพอเห็นว่าน้องปิ่นไม่ค่อยจะ
เออ อืม รักพ่อ
รักพอแล้วพี่น่าเศร้าจริง
เออเศร้าจริงเล่นกับเมียเนี่ยบางทีร้องไห้ไม่ออก
อ่า
เพราะว่า ชีวิตจริงมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่กับลูกเนี่ยเราเป็นคนที่รักลูกและลูกรักเรามากคือเป็นคนที่อินกันมากทั้งพ่อทั้งทั้งอาชิทั้งนันทชาพอเจออะไรแบบเนี้ยเรื่องเรื่องลูกอ่ะ
อ่า ค่ะ ใช่ อืม
พี่จะแบบ
มันจะทัชเออ
ร้องไห้จริง ถึงเวลาถ้าเราต้องเจอแบบเนี้ยมันจะ ชีวิตมันจะอยู่ยังไงวะ
เนาะ แซดนะ
เนี่ยเป็นเรื่องที่แซดมากถ้าเทียบกับชีวิตจริงก็คือไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเพราะว่า
ไม่เหมือนเลยชีวิตจริง
ลูกอ้อนมาก
ลูกขี้อ้อนขนาดผู้ชายก็ขี้อ้อนแต่ลูกสาวคืออ้อนมากขี้อ้อนที่สุดในจักรวาลนี้ซึ่งมีได้พี่ว่าขี้อ้อนจริง
อ๋อ แพ้เลยใช่ไหม
โอ้โห สุด
แล้วอย่างนี้คือพี่อยากให้ทั้งน้องอาชิแล้วก็นาตาชาเนี่ยเข้าวงการไหม
ๆจริงๆเราไม่ได้ปิดกั้นอยากให้เขาเจออาชีพที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องทำงานเคยได้ยินเวลาคนก็พูดกันบอกว่า อาชีพที่เราทำแล้วเราชอบมันเหมือนเราไม่ต้องทำงาน
อืม
ให้เขามีความสุขในชีวิตแค่นั้นเลย
ค่ะ อืมงั้นให้พี่ฟุกฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ครับก็สามารถติดตามได้มี ไอ จี นะครับฟลุกเจ็ดเจ็ดมี TikTok ฟลุกเจ็ดเจ็ดตัวมี YouTube ฟลุกลี
เยอะมากติดตามได้หลายช่องทางแต่ถ้าเกิดไปช่องทางหนึ่งเดี๋ยวพี่ฟุกก็จะกระจายออกเองว่ามีอะไรบ้าง
เยอะ ติดตามได้หลายช่องทางมาก ถูกครับถูกครับ
แล้วก็ได้ดูน้องนาตาชาด้วย
ใช่ถ้าเป็น TikTok คือมีแต่นาชาล้วนเลย
โอ้น่ารักมาก ตอนนี้ทุกคนแบบคลั่งน้องนาตาชามากอืม
พ่ออินมาก ใช่นี่แบบเขาน่ารักจริงน่ารักธรรมชาติพูดเก่งมาก
อืมก็ขอบคุณพี่ฟุกนะคะที่มารายการ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
OPEN HOUSE เมาท์กันหน่อยนะคะ ส่วน อี พี หน้าเนี่ย จะไปเปิดบ้านเปิดรถเปิดธุรกิจคนดังคนไหนนะก็ฝากติดตามด้วยนะคะใน OPEN HOUSE เมาท์กันหน่อยค่ะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Ch7HD ส่วนทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe กันนะคะ